ຟັງຄວາມຂະໜາດເລີຍ ໄອ້ຫ້ອງ ປ ຫ້າ ປ ຫ້າ ຍັງ ປ ຫ້າ ສອງເນາະ ດຽວຈະໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ເບິ່ງນ້ອງໆເນາະ ກ່ອນຊິເຂົ້າສູ່ບົດຮຽນ ໄອ້ຄູຊິຢາກໃຫ້ນ້ອງໆໂຊຄວາມສາມາດໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຖ້າວ່າໃຜມີຄວາມສາມາດທາງດ້ານໃດກໍສະແດງອອກມາໃຫ້ໝູ່ເຫັນ ແລ້ວກໍໃຫ້ຄູເຫັນ ຜູ້ໃດຊິອອກມາຮ້ອງເພງ ອາສາສະໝັກຜູ້ໜຶ່ງອອກມາຮ້ອງເພງ ມີແຕ່เราคนเดียวนึงบอก
แม่
อันนั้นจะให้ครูสิพาพวกน้องแล้วให้พวกน้องออกมาหน่อยๆๆๆๆเด้อแต่ว่าผู้ใดจะร้องเพลง ຮ້ອງເພງ ເອົາອອກມາເລີຍສີວິໄລ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມແນ່ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງອາວົງ ມື້ນີ້ຕອນແລງເອີມື້ນີ້ວັນພຸດເນາະ ວັນພຸດແມ່ນມື້ຮຽນໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວຮຽນປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງແລ້ວກໍອອກແຮງງານເນາະ ຈະໃຫ້ນ້ອງໆອອກມາໂຊຄວາມສາມາດພິເສດທີ່ວ່າຕົນເອງມີເນາະ ໃຫ້ມັນຫ້ອງນີ້ມີແຕ່ຜູ້ດຽວໃນອາສາສະໝັກອອກມາຊິຮ້ອງເພງໃຫ້ໝູ່ຟັງ ຜູ້ໃດແດ່ຢາກຟັງສີວິໄລຮ້ອງເພງ ເອົາຫຼາຍຄົນດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າມີຜູ້ໃດແດ່ຢາກຟັງບໍ່ ຢາກ ອັນນີ້ໄດ້ຢາກຟັງບໍ່ ທາງນີ້ໄດ້ຢາກຟັງບໍ່ ຢາກ ຈັກໜ້ອຍທີ່ພວກນ້ອງເດ້ອ ໄອ້ຄູບງຊື້ເລີຍຜູ້ນັ້ນອອກມາ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຜູ້ໃດອາສາສະໝັກ ນາງລົດຈັກໜ້ອຍຊິອອກມາເຮັດຫຍັງນາງລົດ ຮ້ອງເພງ ໂອເຄ ເອົາຊິໃຫ້ອັນນັ້ນນ້ອງອັນເພິ່ນອັນນັ້ນແນະນຳຕົວແນະນຳຕົວເນີ້ຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຟັງແນ່ເນາະ
ສະບາຍດີ ນ້ອງຊື່ສີວິໄລ ປີນີ້ຮຽນຫ້ອງ ປ ຫ້າ ມີອາຍຸເກົ້າປີ ຮຽນຫ້ອງຂອງຄູອາວົງ
ຄູອາວົງເນາະ ໂອເຄ ລາຊິມາຮ້ອງເພງຫຍັງສູ່ຄວາມສາມາດຫຍັງໃຫ້ໝູ່ຟັງແລ້ວກໍໃຫ້ຄູຟັງ
ຮ້ອງເພງນີ້ຢູ່ນາວ
ນີ້ຢູ່ນາວ ນີ້ຢູ່ນາວນີ້ຊື່ມັນເປັນວ່າຊື່ເພງພາສາອັງກິດເຫรอ ໂອ້ ຄຸ້ນໆຢູ່ ແຕ່ວ່າເຄີຍຟັງຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຈຳທຳນອງຊື່ບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ເນາະວ່າມັນບໍ່ໄດ້ນັ້ນແຫຼະເນາະ ເອົາເລີ່ມເລີຍຜູ້ໃດໄດ້ຢາກຟັງຢາກບໍ່ ຢາກ ເອົາຟັງພ້ອມກັນ ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາເອົາໃໝ່ເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ
Put you pull from memories spread on the random moon. And I wonder if I ever come to mouth. For me, if happened some the time, is it gonna have to wrong? I'm all alone and I need you now. For me, if know how I can see without, I just need Now.
เมื่อละ
และ
เป็นอะไรม่วนบ่
ม่วน
แม่นหยัง
ถ้าอ่านห้องไก่เนี่ยมันไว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 
อ๋อมันไวเป็นเป็นประเภทเอ่อแบบแบบแบบแรปมันบอกโอเคเป็นแบบฮิปฮอปแบบแรปเนาะเป็นอะไรทุกคนอู้อันนี้ฟังก็ยังงงอยู่กระมวลอยู่เนาะเอาตบมือชมเชยให้เราเด้อตอนนี้ให้โจทย์เนาะให้เวียกให้อาณาบทเลขให้นักเรียนแก้เอาตั้งใจแก้เอาไผเอามันห้ามกายกันยินบ่
โดย
คิดไรใส่เจียเสียดคิดไรโลดแต่ละคนเวลาอยู่ในห้องก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนนักเรียนในห้องเศร้าปลายคนนี่แหละห้องนี้หลายเติบถึงมัดได้สิบอย่าลืมเด้อเปื้อนหรือว่าเขียนบ่บ่ถูกหั่นน่ะเขียนตัวเลขจักเลขแปดจักเลขสี่หั่นน่ะคุณจะได้ตัดคะแนนออกแล้วเขียนต้องเขียนให้มันละเอียดให้มันชัดเจนดีหั่น
โดยคู่นี้แหละ
เลขสองฐานเออเขียนเฮ็ดเลย
ครูสึก
บ่ฮู้แบบนี้หั่นแหละทุกคนส่วนน้อยหั่นแหละเนาะสิมีเวลาหั่นน่ะมาเฮ็ดเวียกหรือว่ามาประจำการคือว่ามาสอนหั่นแหละเนาะมาสอนเริ่มแต่ตอนเช้าตอนเช้าก็เข้าตอนแปดเวลาแปดโมงเลิกก็สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีหรือว่าสิบสองโมงอย่างสามเนาะก็เลิกเลิกแล้วเมื่อเฮือนประมาณอยู่หนึ่งโมงครึ่งก็มาโรงเรียนแหละมาจนฮอดสี่โมงยังจึงเลิกโรงเรียนสี่โมงแลงแหละจึงเลิกโรงเรียนเวลามันบ่มีแหละมันจะขายผ่านมาหั่นน่ะเลยนั่นแหละมาสอนนี่แต่ว่าเวลาที่ว่าเอาวงได้เฮ็ดคลิปลงไปที่จริงอันนั้นเป็นเวลานอกเนาะความจริงก็เมื่อยเวียกส่วนตัวนี่หลายสุดนั่นแหละก็เลิกหลังจากเลิกเวียกส่วนตัวแล้วจึงมาเฮ็ดคลิปได้เท่าใดก็เฮ็ดเอาเท่านั้นนั่นแหละสู้ๆสู้ๆตั้งใจตั้งใจโอ้ยเขาเอิ้นว่าครูบ้านนอกครูบ้านนอกโอ้บ่แม่นบ้านนอกได้เมืองเฮานะเป็นตัวเมืองที่ว่าใหญ่สมควรเมืองลองซานเมืองลองซานห้ามกายกันเด้อเฮ็ดเอาไผเอามันเอาไปแล้วเรามาส่งปะอยู่นี่ครูสิกวดหืม
งานงานเข้าใจเข้าใจ
บ่บ่เกี่ยวเข้าใจบ่เข้าใจก็อย่าบ่ต้องบอกเวลากวดกาเฮ็ดเอาไผเอามันเด้อเวลาเฮาเรียนไอ้ครูว่าเอาช่วยกันช่วยหมู่เด้พวกที่ว่าเขาบ่ได้อันน่ะเฮาได้เฮาต้องช่วยเขาอันนี้มันเวลากวดกาเฮ็ดบทสอบเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
ต้องไก่
บ่ต้องกายกันเฮ็ดเอาไผเอามันสุดความสามารถของเฮาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เวลาไอ้ครูสอนต้องฟังและก็บ่เข้าใจบ่อนใดก็ต้องถามเวลานี้บ่แม่นเวลาสิมาถามกันเด้อโอเคทุกคนจะได้ปิดคลิปลงเท่านี้ให้แหละจากน้อยอันนี้มันตอนแรกเนาะตอนแรกของวันอังเออวันพุธที่ยี่สิบสามเนาะตอนแรกบางทีจากน้อยเด็กน้อยเขาสิมาซ้อมอนาศิลปะบางทีสิได้ถ่ายเห็นคลิปสั้นๆคลิปก็ทยอยถ่ายไปนะเมื่อวานนี้เฮ็ดถ่ายน้อยหนึ่งแต่ว่ามันเขาปิดคอมเมนต์แล้วทาง YouTube ก็อืมจึงได้ก็ขอโทษหลายๆเด้ออย่าปิดซะถ่ายแบบใส่อาณาเพลงหันก็ยังงงอยู่เนาะเพลงมันเป็นเพลงลาวใช่ประมาณพอบ่เว้าแหละบ่หลายแล้วโอเคบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไปทุกคน